สวัสดีครับ Bunyat Khamprapa เสนอ ภาพเก่าชาวพัทลุงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เชิญย้อนอดีตรับชมไปด้วยกันครับ พัทลุงเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ในภาคใต้ของประเทศไทย มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ คำขวัญประจำจังหวัดพัทลุงคือเมืองหนังโนรา อู่นาข้าว พราวน้ำตก แหล่งนกน้ำ ทะเลสาบงาม เขาโอกทะลุ น้ำพุร้อน ไปดูภาพเก่าชาวพัทลุงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า กันครับ ภาพที่หนึ่ง พ่อค้าขายของกินที่ถนนหน้าโรงแรมกลางเมืองพัทลุง สองข้างทางมีบ้านไม้สองชั้น บรรยากาศดูสงบ มองเห็นรถยนต์ของคณะดอกเตอร์โรเบิร์ต ราดิมอร์เพนเดิลตัน นักวิทยาศาสตร์ทางดินและการเกษตรชาวอเมริกัน เมื่อวันที่ หก ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ภาพที่สอง บรรยากาศเขตนอกเมืองที่ดูสงบ มองเห็นรถแทรกเตอร์กำลังวิ่งหน้าเรือนที่พักที่อำเภอเมืองพัทลุง เมื่อวันที่ หก ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ภาพที่สาม เจดีย์วัดวิหารเบิก ซึ่งเป็นเจดีย์ขนาดเล็ก อยู่ชิดกำแพงด้านหน้าวัดที่วัดวิหารเบิก ตำบลลำปำ อำเภอเมืองพัทลุง เมื่อวันที่ หก ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ภาพที่สี่ เรือนจำ ซึ่งด้านหลังมองเห็นภูเขาที่พัทลุง เมื่อวันที่ หก ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ภาพที่ห้า บรรยากาศมองจากมุมสูง เห็นที่ราบปลูกข้าวของชาวนา ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ โดยมีภูเขาอยู่ด้านหลังที่พัทลุง เมื่อเดือนตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ภาพที่ หก เขาอกทะลุตั้งตระหง่านอยู่ทางด้านตะวันออกของสถานีรถไฟสูงประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร เขาอกทะลุเป็นเหมือนสัญลักษณ์ประจำจังหวัดพัทลุงภาพเมื่อเดือนตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ภาพที่ เจ็ด ชายวัยกลางคนนั่งอยู่ที่สถานีรถไฟปากคลองอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ภาพที่ แปด ที่พักตากอากาศที่ตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์เส้นทางระหว่างจังหวัดพัทลุงไปจังหวัดตรังเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ภาพที่ เก้า คณะทำงานของดร.โรเบิร์ต ลาริมอร์ เพนเดิลตัน นักวิทยาศาสตร์ทางดินและการเกษตรชาวอเมริกันกำลังเก็บตัวอย่างดินจากจอมปลวกที่ตำบลบ้านนาพัทลุงเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และภาพที่ สิบ ซึ่งเป็นภาพสุดท้ายถ้ำสุมะโนบ้านนาวงตำบลบ้านนาจังหวัดพัทลุงระหว่างเส้นทางจากพัทลุงไปจังหวัดตรังเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ขอบคุณที่ติดตามและรับชมโปรดติดตามตอนต่อไปสวัสดีครับ